สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำแกงไก่นะคะ แกงไก่ใส่ฟักทองอ่อนค่ะ รับรองเมนูนี้เด็ดค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ไก่ของมาดามนะคะ ไก่เหนียวค่ะ ใครใช้ไก่เนื้อก็ได้ค่ะ ล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างน้ำเกลือนะคะ สองสามน้ำค่ะ ให้เขาไม่มีกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็ตำพริกค่ะ พริกตะไคร้แล้วก็หอมแดงค่ะ ใส่รวมกันเลยค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ ใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็ฟักทองอ่อนค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ใครจะใช้ฟักทองแก่ก็ได้นะคะ แต่มาดามคิดว่าฟักทองอ่อนนะแกงอร่อยกว่า ถ้าฟักทองบางคนเขาก็ใช้ฟักทองแก่ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นฟักทองกันค่ะ นี่ค่ะ อ่อนน่าทานค่ะ ไม่ต้องทำชิ้นใหญ่มากค่ะ จะได้สุกเร็วๆนะคะ ใครจะใส่ปลาร้าก็ได้ค่ะ แต่มาดามไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวของมาดามหั่นแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปแกงกันค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ แล้วใส่ไก่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ไก่ที่เราล้างแล้วนะคะ ตามด้วยพริกค่ะที่เราตำไว้นะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เราจะตุ๋นไก่ให้เปื่อยก่อนนะคะ แล้วเติมน้ำก่อนค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวจะตุ๋นไก่ให้เปื่อยแล้วเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็นิ่มแล้วค่ะ มาดามตุ๋นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะมาดามใช้เป็นไก่เหนียวนะคะ ถ้าเป็นไก่เนื้อก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องตุ๋นค่ะ เพราะไก่เหนียวเขานิ่มอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาใส่ผักกันนะคะ นี่ค่ะ ฟักทองที่เราหั่นเมื่อกี้ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดแป๊บนึงค่ะ แล้วเรามาชิมนะคะ ตอนนี้ฟักทองของเราก็สุกแล้วค่ะ เราจะมาชิมรสกันนะคะ ใส่ชูรสนิดหน่อยค่ะ ชอบก็ใส่นะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ นี่เราก็มาใส่ผักกันเลยค่ะ ค่ะ ใส่ผักเลยค่ะ ใส่ต้นหอม ใส่ใบแมงลักลงไปก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่แกงฟักทองใส่ไก่เหนียวของเราก็เสร็จแล้วค่ะ แกงฟักทองอ่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามค่ะ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามนะคะ ตอนนี้ของเราก็เสร็จ แกงฟักทองใส่ไก่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ